14บสีทสวดมหาสมัยสวดเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระข่าวสเกสุวิหารติกับพิโรธิวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิโุสังเคนัสเติงปัจจามเตหิพิโุสเตหิสะเพหิวะระหันเตหิทัศหิจโลกธาตุหิเทวตาเยฟุเยนะสันนิปติตาโหูติพระขวันตังทัศนายาพิโุสังคันจ่า อัทะโคจะตุนังสุทาวสกายิกานางเทวนางเ์ตถทโหเสียยังโคภะควาสเกสุวิหารติกะปิโรตุสเมิงมหาวเนมหาตาพิโคสังเคนัสเติงบัญญัมเทหีพิโคสเตหิสเปหิวารันเตหีทัสสหีจะโลกธาตุหิเทวตาเยหุเยนัสนิปติตาหุนเทภะควันตังทัศนายาพิโคสังขันจา ยันนูนัมยัมปีเยนะพขวะเตนุปัสังกเมยามะอุปัสังกมิตวาคะวะโตสันติเกปเจกอาคาทาปเสยยามาเตอัตะโคตาเทวตาเสยัธาเปียนนามาพระวาภุริโสสมันชิตังวาภาหังปัสสาเรยามปัสาริตังวาภาหังสมิชเชยยะเอวะเมวะสุทวาเสโสเทเวสุอันตระหิตาภะคะวะโตปุระโตปตุระหังโส อาติโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวกาเอวตาเอกามันตังทั้งสุเอกามันตังทิตโคเอกาเทวตาภควัโตสันติเกมังคาทั้งอภัสเซมหาสัมโยปวนาสมิงเทวกายะสมากตาอาฆาตมหอิมังธรรมะสมยังทักิตาเยวะปราชิตาสังขันเตี Ataku apa rati bata apa santi kei mangka tang apa tata sama tang so atano ucu kamakang kang so tani kahi tawa intari rakan ataku santi mangka tang apa เขตวะคิรังเขตวะาปลีคังท้าขีรังโอหันจะไมเมีชาเตจะรันตีสุมาสุทาวิมาลาจะขุมาตาสุทันตาสุสุนากาเตอาตะข้อปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคาทังอภาษีเยเกกิพุทธังสารนังหตาเซนเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังผริปูเรสันติเต อาทาโคภควาภิกขุอมันเตเสเยภุยนามภิกขเวทศสสวโลกธาตุสัวเทวตาสนิปติตาหูเตตถาคตังทัศนายาภิกขุสังขันตเยปิเตภิกขเวหิสุงปฏิตามัทธานั่งรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรามาเยวา Te wata sanibatita hinsung seya tapi manyahang metarahi ye pete pika we afit pika we pawai santi ana kata mata nang arahan toh sama sambutta te sampi pakawan ta nang eta para ma ye wate wata sanibatita pawai santi seya tapi manyahang etarahia cikisame พิกเวเทวกายานังนามานิกิตายสามีพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสาเมีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาทุกังมนาสิกโรธาพาสิสามีเทเอวัมพันเตติโคเตปิคุปภะวโตปจัโสซุงภะขวัยตาทวจ สิโลกมโนกสาเมยัตยทัพุมมาททสิตายେสิตาเกริคภรังปหิตตาสมหิตาปุทโธสิหาวสัลลินาลุงมหังสาภิสัมพุโนทาตะมนัสสาสุทถาวิปัสสนมนาวิลาเยโยปัญจสเตยตวาวนีกปิละวัทเวตะโตมัตติยัสสัทธาสาวเกศาสเนระเต ဧဝကယာအပိကန္တာเตဝိစ္ဆာနသပိကဝေါเตဇာတပမကရုံသုတဝါဘုသ္စသသနာံတေသမ္ပတုရဟူယာနံအမနုသနာသသနံအပေကေသမထကုံစဟဿံအထသတရင်စတံအေကေစဟဿနာအမနုသနာမထသုံအပိကေနတမထကုံသီသာသဘာဝတာဟံတံဇ ตัณฑ์จัตสภังพิญญาญาวะวิคิตวานาจักขุมาตตตอวมันตยิสัทธาสาวกเกสัสนิรเตเดวะกายาภิกันตาเตวิจานาธาภิกขโวเยโอหังกิตยิสามีคิราหิอนุภู菩โสสัตตาสหสาวะยาขาขุมากเปรละวัฒวาอิทิมันโตชติมันโตนาวันโตยะสัสสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขอนางสมิติงวะนาง สหัสหิมวตายะขานานตาวณีนุยที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยะสสิโนโมธามนาพิกามุงพิกูนางสมจริงว่านางสตาริขราติสหัสายยะขานานตาวณีนอยที่มันโตชุติมันโตอนาวันโตยะสสิโนโมธามนาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางอิเจเตโสราสหัสายยะขานานตาวณีน ทีิมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยสัตสีโนโมหัมานาภิกกามุงภิกขุนางสมิตจิงวนังเวสามิตาปัญจสตายะฆานานตาวณีโนุยที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยสัตสีโนโมหัมานาภิกกามุงภิกขุนางสมิตจิงวนังภูมิโรราชฆะหิโกเวปุลัสานิเวสานามกินยุกินยุกพิโยนางสัตตาสหัสัง ยักานังปยิรูปัสตีคุมพีโรราชักข้ิโกโสมคัาสมิติงวนังปุริมันจตทิสังราชสัตระทุปัสสาสติกันทพานังอธิปติมหาราชานสสัิโสปุตตาปิตสภาวินทนามามหาภลัยตทิมันโตชุติมันตนาวันตยสสิโนมลทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิงจิงวนัง ขี่นันจ่าทสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติขุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสัชสิโสภูตตาปิตาสภะหัวอินธนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนัวันโตยัสัชสิโนมวันทัพมนาพิกามุงพิกูนางสมิจิงวะนังมัจิมันจะาทีสังราชาวิรูปโกภปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสัชสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวินธนามามหาภลาอิติมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัจสีโนมูลทัพมนาภิกกมุงภิกขุนางสมจริงวะนังอุตตารันจัติสังราชาคุเวโรตัดปัสสะเสตียยะขานังอธิปติมหาราชายะสัจสีโสปุตตาปิตัสสะพะหโวินธนามามหาภลาอิติมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัจสีโน โอทมมนาพิกามุงพิกุนางสมิติงวะนางอุตตรันจติสร้างราชากูเวโรตปัสสัตติยัานางอธิปติมหาราชายัสสิโสอุตตปิตัสสภามโวินทนามามหาภาลายที่มันโตชุติมันโตอันนาวันโตยัสสิโนโมทมมนาพิกามุงพิกุนางสมิติงวะนางปุริมาทิสังตารโททักขีเนนาวิลุนละหกว ปัจฉ ja, an no, ิเมนะวิรูปะโคคุเวโรตระทิสังจะตาโรธิมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัดฐันละมานาทั้งสุวนวันิกาปิรวัฒเวตาเตตเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวัญจานิกาสัตตาวายาคูเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสวหหจันทโนกลมาเสโตจะกินนุขันโตนิขันโตจะ ปะนาโทปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตะเลกิตาเสโนจะกันทัพโพนโรราชาโนสะโพอาคูปัญจาสิโพเจวะติมพารุสุริยวัชชะอิเตจันเยจาราชาโนกันทัพพาสหราชุภิโมธามนาภิกามุงภิกขุนางสมิงวะนังอาทาคูนาภัสานาคเวสารัสหันตาะกาคัมภะราสาธ ตระาคูปยาคาสหะยาติพิยามุนาตตาระธาจะนาคูนาอาคูนาคายาสัสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคัสมิติงวนังเยราคาเยนาคาราเชสหัสารันติทิพาทิชาปขีวิสุทธะจักวัวเวหยาสเทวนะมัชปตตาจิตราสุปนา อิติเตสศนามังอภยันตธานาคาราชานามัสสุปันโนเกมมะมะกาสีพุทโธสันนะหิวาจาหิอุปวะหิยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวาชิระหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวะท้าสาวาเสติอิติมันโตยัสสิโน การกัญชามหาพิสมอสุราธานเวขสาวิปจิติสุกิติจะมหาราโทนโมกีสหสตันจะพลิปุตานังสภเวโรจนามกะสันนัยตวะพระเิงเซนางราหุมัธปุมาพัธามูปาขะมุงสมโยธานิพัันเตภิกขูนางสมิติงวะนางอาโปจะเท ว่าปทวีจัตติโชวยุตถาคุงวรุณาวรุณาเทวาสโมจายัสสาสหามิตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเตทัศธากยาสเพนานตวันิโนยทิมันโตชุติมันโตนนวันโตยัสสิโนโมทามนาพิกามุงพิกขุนางสมิติหัวนาง เวนฑูจะเทวาสหารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูภูรกิตาปุริยาสุปนิสาเทวาปุริยามาคูภูรกิตานักขันนิภูรักกิตวาคูมันทวาลาหากาวัสุนังวาสะโวเสธโทสักโวกาข้าปุรินทโททัศเสติทัศธากายาสะเพนานตตะวณีโนอิทิมันโตชิติมันโตอันนาวันโตยะสสิโน โมเทมนาพิกามุงพิกูนางสมิติงวานังอาถาคูสหาคูเทวาชลามคิสิคาริวะอริทักาจารุชาโรชาจะอุมาภูพานิภาสีโนวารุณาสหธรรมาจะาจุตตาจอนิชกาสุเลยยารุจิราคูอาคูวาสาวสาเนสีโน ท่าเสติท่าสตากายาสเพนานตวันิโนยที่มันโตชุติมันโตอนาวันโตยัสสีโนโมทัมนาพิกามุงพิกูนางสมิจริงว่านางสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมะขิตาปทุสิกาคูวะคูมโนปทุสิกาอาทาคูฮัลโยเทวาเยจโรหิตาวสีโนปารัคะมหาปารัคะ อาคูเทวยะสัตสีโนทัศเตทัศสักกายะสเพนานตตะวณีโนอิทธิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยะสัตสีโนโมลทัมนาภิกกามุงภิกขุนังสมจริงวะนังสุกากาลุมาห์รุนาคูเวคนะสัสฮาอุทาตัคายะปามุขะคูเทววิจักขนาสัทธามตาอะราคชามิสกาจายะสัตสีโนธานายังอาคาปชนโยทิสา พวิสติอภิวสติท้าเตท้าสัทกายาสเพนานัตตะวนีโนอิทธิมันโตชิติมันโตนัวันโตยัสัชินโนหัวนัทมนาภิกามุงภิกขุนังสัมปติงวะนังเขมิยะตุสิตายะมากัตถกาจายัสัชิโนสัมพิตะการามาเซธาโชตินามาจาสวะนิมารัติโนอาคุวะทาคูปะรนิมิตา ถ้าเสตีถ้าสัธากายาสเพนานาตตะวณีโนยที่มันโตชติมันโตนะมันโตยัสสินโนมวนถมามนาพิกามุงพิกูนางสมิจิงวานางสัตติเทวะนิกายาสเพนานาตตะวณีโนนามันวะเยนะอาคันชงเยจันเยสัติสาสฮะปวุธธชาติมักขีรังโอคาตินามานามาสวังทักเกโมค่ะ Tarang nakang jentang wa asita ditang Suprama paramato caputa itimato Sahasanang kumaro tiso Ca sopaka semiting wanang Sahasa pramalo kanang maha Pramabhidhi dati upapano Sudimanto pisamaka yoyasa siso Tasetak iseraku Pacekawasawadino เตสัญจามัชตัวคาหาฤตัวปริวาฤตัวเตจัศเพอภิกันเตสินทิเทเวสพัมมะเกมาลรเสนาภิกามีภาสะกันนาภาษมันทิยังเอทาคันนาหาถาพันธาธาราเคนามะธะพันธามัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิทากจินังอิติตาธามหาเสนโอคันหาเสนางอเบสัย วาณีนาตละมาจะสรังกตวานะเพระวังยทาปะวัสสะโกเมโกตะละยันตุสวีชุโกตะถาโสปะจุตภาวะ a s สังคุโธอัสสะยังโอเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะกิตตะวานาจะกุมมาตะโตมนไตยิสั a ธาสาวะเกสาสะเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาทิโว เตจาตปปามกรุงสุตวะพุทธสสะสะสนังวิตราเขหิปกามุงนิสังรมัมปีนชายโยงสะเพวิชิตาสังขามาพยาตีตายะสัสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตเชนีสุตาเตสิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริ ทิ่ติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปิริมิแต่ปุญญาทิการัสสะสัพพันตรายานิวารณะสมัธัสสะภะคะวะโตรังตัวสมมาสัมพุทธัสสะทวัดเตติงสมะห์ปุริสะรักนานุภาเวนะอสิตายานะอสิตายานุภายัญชนะหนุภาเวนะอัจฉร ตาราสัตตมังขรานุภาเวนะชาปนารังสิยานุภาเวนะเกตุมลานุภาเวนะทัศปรมิตานุภาเวนะทัศอุปปารมิตานุภาเวนะทัศปรมัทธะปารมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะ สังขารุปภาพเวนะเตชานุปภาเวนะอิทานุปภาเวนะภลานุปภาเวนะยยะธรรมานุปภาเวนะจตุราสิทธิสหัสธรรมะขันธานุปภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุปภาเวนะอัตังชิกามขานุปภาเวนะอัตถะสัมมาปติปสัมมาปติยานุปภาเวนะฉลพิญญาณุปภาเวนะจตุสัจจะญานุภาเวนะทัสสะภลระญาณุปภาเวนะ ส uh ัพพะปริตานุภาเวนะรัตนตายะสารณานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคาโรโสกุปัตถวะทุกขมโทมานสุปายาสาวินัสันตุสัพพะอันตรายาปีวินะสันตุสัพพะสังกป้าตุยหังสมิชันตุทีกายุตาตุยหังโหตุสตาวะสายคีเวนะมักสมังคิโกโหตุสัพพะทา อากาสะปภะตวนะภูมิคังคามหาสมุทธาอรักกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตัวภาวตุสาพัมังคารังลักขันตุสาเปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสัทธาโสติภวันตุเตภาวตุสาพัมังคารังลักขันตุสาเปเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะ สัทสุีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังขารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุตีพระวันตุเตนักขะตะยักขะปูตานังปะปะหานิวารณาสปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเเวนักขะตะยักขะปูตานังปะปะหานิวารณา ปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตถเวนะกตตาจักขปุตนาปปะกหานิวารนาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตถเวปฏิการตักถาอตีตังนานวะขเมยานาปฏิกังเขานาคตังยัทธิตามีนันตังอปัตัญจานาคตังปัจจุปนัญจะโย ธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิทามนุภาลวะเยมะนโนภาลหะเายะอเชวะจิตจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเวนะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเอวังวิหา ริมาตาปิงอหุรตามาตันทิตังตังเวพเทกะรัตโตติสันโตอจิคเตวิมุนีเตอภินหะปัจเจเวขนะปะทะสระธรรมโมหีฉะระงนัตติตัวพยาธิธรรมโมหีพยาทิงนัตติตัววรณาธรรมโมหีมรณะงนัตติตัวสัพเพหิเมียบิแหิหิมานา เปหินาลาภววินาภวกรรมัสโกภิกรรมะกรรมะทายาทกรรมะโยนิกกรรมะพันทุกรรมะปฏิสารโนยังกรรมังกริสามิกรยานังวาปะปังวาตัสทายาทวภวิสามีเอวังอัมเหหะอภินังเพจปะจเวขีตาพัง